สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาก็อากาศหนาวอากาศเย็น มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่เมฆหนา มืดฝน เมื่อคืนนี่ช่วงทุ่มสองทุ่มฝนตกอีกเด้ เมื่อวานนี่ก็ฝนตก พากันฟ้าวขนข้าวปั่นข้าวเมื่อคืนนี่เนาะ รถเขาเจ้ามากอะจนทุ่มสองทุ่มแล้ว บ่ฮู้ว่าได้จักสอบ ทุ่งนาก็เหลือแต่ความว่างเปล่า หลายคู่หลายคนก็แล้วเนาะ หลายเจ้าก็ใกล้สิแล้วแล้วก็มี จากทุ่งนาสีเขียว ณตอนนี้ ไม่เหลืออะไรแล้ว นาลุงเลินก็แล้วเบิดสุไห้แล้วพี่น้องจ๋าบ่เหลือจักต้นเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเจ้าหอมมะลิเพิ่นแล้วนะจ๊ะ ทั้งตัดทั้งเกี่ยว ทั้งมัดทั้งขนเมื่อวานนี่ แต่เพิ่นก็เหลือแต่มัด ขนข้าว ปั้นข้าวรอบสุดท้าย แต่ว่าของบ่หมีก็เหลือแต่ข้าวเจ้าหอมมะลิ มันยังเขียวอยู่กับประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือสิได้เกี่ยว อืม ฤดูเกี่ยวข้าวผ่านไป ไวเหมือนโกหก ก็บ่หงเนาะ เกี่ยวข้าวบ่กี่มื้อก็แล้ว ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อืม อาทิตย์โล่งๆนี่คือบ่มีข้าวแล้ว ยังเหลือแต่นาบ่มี คันเกี่ยวกับประมาณมื้อหนึ่งแหละพูนอยู่พุ่น ของยายรุ่นก็แล้วเรียบร้อย ปั่นเมื่อวานนี่ได้ร้อยกว่ากระสอบเนาะ ร้อยสิบเก้าสอบ ของลุงเลินก็เหลือแต่มัด เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วก็งัวก็สิได้ปล่อยแล้วเนาะ ปล่อยธรรมชาติก็สิบ่ได้เลี้ยง แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าขังไว้อยู่ หลังจากที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้ว เขาเจ้าก็ใส่สายไฟล้อมไว้เนาะ นี่ อันนี้สิเป็นงัวบ่าวหมี ก็บ่ได้เลี้ยงพี่น้อง ตั้งแต่เกี่ยวข้าว นี่ก็เสียบสายไฟนี่ ใส่แบตเตอรี่เนาะ นี่ ก็ปล่อยเลยพอล้อมเบิดบริเวณที่เกี่ยวแล้ว หลังจากที่เกี่ยวข้าวออกไปแล้วก็โล่งเนาะ เหลือแต่ความว่างเปล่า ก็สิเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้ง มาให้อาหารปลา บ่แม่นเขาเจ้าขโมยไปกินเบิดละบ่ ปลาที่เลี้ยงไว้ ปลาตะเพียน กับปลาเข็ง เกี่ยวข้าวแล้วว่าสิพากันมาสอนมาตัก ไปปล่อยอยู่สระฝั่งนั่นอยู่ ย่านเขาเจ้ามาขโมยกิน น้ำก็เริ่มสิบกแล้ว ตอนนี้บ่เหลือหยังพี่น้อง หลังจากที่เกี่ยวข้าวออก นาข้างๆเขาเจ้าก็แล้วแล้ว น้ำก็แห้งเบิดแล้ว ต่อไปแม้กระทั่งสิบ่เห็นฮอดหญ้าสีเขียวเด้ เข้าสู่ฤดูแล้ง นี่ใส่ลวดไฟล้อมไว้อยู่ ล้อมวัว ฤดูปลาลงโต่งก็หมดแล้ว ปีนี้น้ำก็มาแค่บ่กี่รอบเนาะ สองสามรอบ แท้จริงปีนี้ปลาหลายเด้ แต่ว่าโต่งยังบ่โต่งยังบ่ทันได้เก็บขึ้นอยู่ ปลามันก็ยังบืนลงอยู่เนาะ มื้อวานก่อนลุงเลินลงมาเอา แต่ว่ามีแต่ปลาค่อน้อย นาข้างๆแถวนี้เขาเจ้าก็แล้วเบิดแล้ว ฤดูปลาลงโตงก็หมดแล้ว เจอกันปีหน้า อุ๊ย ป่านมาขอนอยู่นี่ อุ๊ย พลาดล่ม ปลาขอนนะผู้ชม เนี่ย ปลาซิว เดี๋ยวก็นกลงมากินนั่นนี่ อุ้ย มีปลาเข็งอยู่ นี่ นั่นนั่นนั่น อายา ปลาเข็ง อืม ปลาเข็งสามตัวนะจ๊ะ นี่พี่น้อง ปลาเข็ง สามสี่ตัว นี่ นะ ต้องหายังมาตักไปปล่อย ปลาซิวเนี่ย ปลาซิวหน่อยเนี่ย น้ำขอน หนาตรง เดี๋ยวนกลงมากินหมด ตรงนี้ยังมีน้ำอยู่แต่ว่าน้ำบ่ไหลแล้ว ปลาก็คือสิบ่ลงแล้ว อันนี้คือโต่งดักปลาของเรา หม่องเฝ้าโต่ง ก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว เจอกันปีหน้า ตักเอาปลาขอนมาปล่อยพี่น้อง อันนี้สระบัวนะจ๊ะ จะรอดไหม ที่เหลือน้ำแห้งหมดแล้ว เหลือแต่ในผายเนาะ ในผายกับในสระบัว นี่ เดี๋ยวน้ำมันแห้งจักหน่อยก็สิได้พากันมาสูบน้ำงมปลา น้ำเหลือแค่นี้ ที่เหลือแห้งหมดแล้ว หลังจากที่เกี่ยวข้าวเบิดแล้วก็บ่อึดบ่อนผูกงัวได้บัดนี้ เนาะ งัวซ้ำสิกินหญ้าหลาย ลมหนาวเด้พี่น้อง หนาวมาเป็นอาทิตย์แล้ว นี่ก็เริ่มลมอีกแล้วสายๆมา ข้าวยายรุ่นก็เหลือไฮ่เดียว ไฮ่ใหญ่เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมัดมื้อนี้ขนมื้อนี้ ว่าสิปลูกผักก็ยังบ่มีไผว่าง สิมาตัดต่อเฟืองให้ แต่ว่ายายรุ่นแล้วปลูกอะเด้ นี่ออกแล้ว เออ ปลูกก่อนขายก่อนได้กินก่อน มักทั่วเพิ่น อันนี้ก็ผักอีตู ปลูกแป๊บเดียว ผักบุ้ง ผักบุ้งก็ออกแล้ว ผักกาด ออกหมดแล้ว อืม ผักกาดนะจ๊ะ แล้วปลูกลงตลาดแล้ว อันนี้จะเป็นต้นหอม หอมแดง อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สามารถได้ถอนขายแล้ว ผักบุ้ง ส่วนผักบุ้งบ่าวหมี มันก็เริ่มแก่เริ่มออกดอก แต่ก็ยังมียอดให้ได้เก็บอยู่ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว ก็สิปล่อยให้มันแห้ง แห้งแล้วแล้วก็สิไถปลูกอย่างอื่นต่อเนาะ ถ้าสิปล่อยน้ำลงปลูกผักบุ้งต่อกับน้ำมันบ่หลาย มันบ่ได้อยู่น้ำเนี่ยมันซึมลงไฮ่ลุ่มอื่นเบิด นี่ มะกะทัน น่าจะเป็นมะกะทันสม เนาะ มันเกิดเอง เกิดแค่ปีเดียวเป็นเป็น ออกลูกแล้ว พี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี